ครับวันนี้นะครับพวกเราทีมงานของDrGon Sukkasemนะครับกับผลิตภัณฑ์ RD 2551 วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ มาที่สวนส้มโอใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
เดี๋ยวตอนนี้เรามาให้ทางเจ้าของสวนนะครับแนะนำชื่อแล้วก็สถานที่ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่สุประชานะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่สุชื่อสุภชานะคะ อินทรีย์ ตอนนี้ ที่สวนนี้ก็อยู่ที่ตำบลบ้านกลางบ้านหนองสุวรรณตำบลบ้านกลาง
ครับ
หมู่8
นะคะหมู่8 มีส้มโอประมาณสัก เกือบ200อ่ะ
200ต้น
เกือบ200ต้นแต่
ครับ พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ประมาณ5ไร่
5 ไร่นะฮะ
ค่ะ5ไร่
เป็นส้มโออย่างเดียวหรือเป็นสวนผสมครับ
ส้มโออย่างเดียวค่ะ
ส้มโออย่างเดียวนะครับ ก็คือเนี่ยครั้งที่แล้วนะครับเราได้ไป ฉีดพ่น RD 2551ให้กับพี่สุประชา มาแล้ว1แปลงนะครับแต่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ
ค่ะหนึ่งแปลง ค่ะใช่
ก็ประมาณเมื่อประมาณสัก3อาทิตย์ที่แล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็คือพี่สุประชายังสนใจในผลิตภัณฑ์ RD 251นะครับ ก็เลย ได้ขอให้เราได้ไปช่วย ฉีดพ่น RD 251กับอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่นี้นะครับ
ค่ะใช่
ก็ ส้มโอนี้อายุประมาณกี่ปีครับพี่
5 ปีค่ะ
5ปีใช่ปะครับ
ประมาณ ค่ะใช่
เออ
3 ปีกว่า
ห้าปีห้าปี
ครับ5ปีนะฮะ
ค่ะ
ก็คือ ครับ แล้ว ตัวผลผลิตตรงเนี้ยครับพี่เป็นลักษณะว่า ปลูกเพื่อบริโภคอย่างเดียวหรือว่ามีการจำหน่ายอะไรพวกนี้
จำหน่ายด้วยค่ะจำหน่ายด้วยค่ะใช่
จำหน่ายด้วยใช่ครับเอาอย่างปีที่แล้วนี่พอจะประมาณผลผลิตหรือรายได้ ให้ได้โดยคร่าวๆครับ
คือสวนนี้กับสวนโน้นน่ะมันจะ ออกพอๆกันเนาะแต่ว่าสวนนี้ก็ได้ไม่มากเท่าไหร่ประมาณสัก
มันก็เริ่มต้นออกใหม่
อ๋อเพิ่งเริ่มต้นออกใช่ไหมครับ
เออสัก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ลูก
อืม
อืม
ครับ แล้วปัญหาจากที่ผ่านมานะครับกับแปลงเนี่ยครับ มันมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
อืม
ปัญหาเกี่ยวกับ็เรื่อง
ปัญหาก
โรคหรือว่าเรื่อง
ใช่ใช่
คือโรคใบบิดใบงอฮะ
ใบ
โรคนี่มันจะเป็นอันนี้คือมันจะเป็นน้ำยางคล้ายๆยางอ่ะออก ที่ลำต้นอ่ะ พอออกที่ลำต้นแล้วมันก็จะตาย นะตายอยู่นี่สัก
แบบนี้ต้นนี้มันจะตาย
อ๋อก็คือมี
ไปหลายต้นละสี่ห้าต้นละ
ครับ ก็คือมันจะทำให้ต้นตายไปเลย
มัน
ใช่ใช่มันจะเป็นอะไร
เดี๋ยว มันจะมีหนอนลงมา
อ๋อมีหนอนด้วยมีปัญหาเรื่องหนอนด้วยนะครับ
หน อนลงข้างล่างฮะ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วใบอะไรพวกนี้เป็นปัญหาเหมือนกันไหมฮะใบ
อืม
ใบฮะไม้
ก็มีมั่ง มีมั่งไปนะ
แล้วตัวลักษณะผลนี่มันเป็นยังไงครับผลใหญ่ผลเล็กอะไรอย่าง
ไม่ค่อยใหญ่ผมไม่ค่อยใหญ่ค่ะ
ไม่ค่อยใหญ่ด้วย นะครับ
ก็ลองจะลองดูว่าเออจะดีจะ
ลูกแค่นี้แค่นี้
อ๋อลูกเล็ก
ใหญ่ไหมถ้าพ่นไปละ
ลูกเล็ก
ลูกเล็ก
ลูกไม่ใหญ่ฮะลูกเล็กขนาดนี้
ครับ อ่า ครับก็คือเดี๋ยวนะฮะก็คือเดี๋ยว ครั้งนี้ก็คือที่แปลงนี้จะเป็นเดี๋ยวเราจะมาฉีดให้เป็นครั้งแรกนะครับเราจะ มาดูผลของการใช้ผลิตภัณฑ์ RD 251ตัวผลิตภัณฑ์ RD 2551ตัวนี้นะฮะ มันจะช่วย ในเรื่อง ลดปัญหาในเรื่องการป้อง การรบกวนของแมลง โรคต่างๆนะครับแล้วก็ ช่วยปรับสภาพดินบำรุงดิน ทำให้รากแข็งแรงนะครับ ที่สำคัญก็คือตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็น มิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือผลิตจากแหล่งธรรมชาตินะครับแล้วก็คือไม่เป็นภัยกับสิ่งมีชีวิตแล้วก็มนุษย์นะครับ ตัวนี้ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็คือการเกษตรอินทรีย์นะครับตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมก็คือจะลดสารเคมีนะครับ
คือสวนเราก็ไม่ใช้
อ๋อส่วนเราก็ไม่ใช้
ไม่ใช้สารเคมีเลยอันนี้
ที่นี่ไม่ใช้สารเคมีเลย
อ๋อไม่ได้ใช้สารเคมีครับ
นะไม่เคยใช้ หญ้าก็ตัด
ไม่
อ๋อ
ไม่เคยใช้เลยใช้
ไม่สารเคมีไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าผม
ขี้วัวขี้ไก่ใช้ก็เหมือนสวนนั่นแหละ
ดีแล้วครับก็คือเดี๋ยว
ไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้สารเคมีเลยผมปลูกไม่ได้ใช้
ครับ ตัวนี้ก็คือยิ่งเป็นการเน้นอย่าเลยว่าพี่อ่ะ ไม่เน้นพวกสารเคมี
อ่าใช่
จะใช้ผลิตภัณฑ์จากที่ผลิตจากแหล่งธรรมชาตินะครับของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากแหล่งธรรมชาตินะครับก็คือครับแล้วเดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับ ของเราจะมาทำการบินโดรนนะครับตรงพื้นที่นี้นะฮะประมาณ5 ไร่ใช่ไหม
ค่ะใช่
5 ไร่นะครับ
ได้ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตาม